จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้าวันนี้พวกเราครอบครัวอีสานนอนนาสิมากินตำหุ่ง ตำหุ่งยามมื้อแลงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นมาจ้าตำธรรมดาจ้าแม่บ้านบ่ตำเผ็ดค่ะ บักเขียกินกับคือเก่าแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง บักเขียคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องขาดบ่ได้คือบักเขียค่ะ กินหยังก็มีบักเขียกับพ่อแม่พี่น้อง อัน ก็ผักกระถินค่ะแม่บ้านไปเก็บบ้างหัน ผักกระถินอยู่สวนครัวค่ะผักกระถิน แล้วก็ แม่บ้าน แม่บ้านไปเก็บมาค่ะมื้อเช้านี่ พ่อแม่พี่น้อง เอาลงอันกินกับตำบักหุ่งไหมค่ะ เห็ดโขมค่ะเห็ดโขมอู้น้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้อง น้ำลายแตกน้ำลายแตก โอ้เต็มจานพูรูเลย แม่บ้านสิขออนุญาตสดเอาเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่า เพราะว่าหยังติ มื้อนี้แม่บ้าน หนามขวดมือค่ะฟังแต่น้ำเห็ดไหล โอ้ยขึ้นสูงเถอะ สวยเอากัน น้ำขวดมือไหมคะพ่อแม่พี่น้องฟังแต่น้ำเห็ดน้ำหาวอะไรก็ได้ แต่แสบแต่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เห็นเห็นตอนเห็ดอยู่บนขนาดอยู่โคกน้ำลายไหลพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตก เห็นว่าใครว่าส่วนตอนเห็ดเลย อืม ส่วนตอนเห็ดใส่กันพ่อแม่พี่น้อง อืม แม่บ้านแสบมือไหมคะพ่อแม่พี่น้องหยิบบ่ได้หนามขวดมือ สาวใส่แต่น้ำเห็ดอะไรก็ได้ แซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เห็ดขมกับตำบักหุ่ง ผักเกษตรก็ยอดใหญ่ๆ คิดอยากไหมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อืม ดอกเห็ดก็งามงามพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันเฒ่าเด้อค่ะ เห็นไหมจ้ะดอกเห็ดเพอเวอร์เพอว่านี่ แซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ เห็ดหยังออกเนาะพ่อแม่พี่น้องฟ้าละลาย ผู้เฒ่าพาว่าค่ะฟ้าละลายเห็ดที่ออก วันแม่บ้านก้อยแซ่บๆค่ะ อืม เสียดขึ้นยอดใหญ่แท้ ว่าสิหยิบพะนะพ่อแม่พี่น้อง ลืมมามือบาด เศร้าหาเห็ด เห็ดขมก็แซ่บแซ่บดอกพ่อแม่พี่น้องยามกิน แต่ว่ายามกินน้ำทรมานทรมานพ่อแม่พี่น้องมันขม ถ้ากินอิ่มแล้วไปกินน้ำเลยบ่ได้เด้อค่ะ มันขมแห้ง ต้องหากินแนวหวานๆแก้กันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อน ฝนก็บ่ตกให้พ่อแม่พี่น้อง อืมแซ่บคักแซ่บแน่พ่อแม่พี่น้องเนี่ย หลายๆจนจะเบิดแล้ว กับตำมะฮุ่งแซ่บอีหลี ปีนี้แม่บ้านท่านได้กินกับตำฮุ่งเด้อค่ะ อันมิตรกอยกับอัน โอ้ยคำสุดท้ายกันพ่อแม่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ อืม อืมอิ่มพ่อแม่พี่น้อง ใส่บักพริกหน่อยๆก็เผ็ด จ้าพวกห้องครอบครัวอีสานนอนนากราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมของเฮาทางเพจและทางช่อง YouTube ค่ะกราบขอบคุณหลายๆค่ะ กราบขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นำด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก็ได้ค่ะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเขาครอบครัวอีสานนอนนาขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราก็กล่าวว่าสวัสดีค่ะ